ออกไป มึงออกไป กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้ มึงออกไป มึงออกไป สวัสดีวันนี้ก็มาพบช่อง
ครับผม
Atom Tattapol ชาแนลอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์ให้อะตอมนะทุกคนนะ แต่ว่าให้ธรรมดาโลกไม่จำทุกคน วันนี้จะให้ฟุกไปแกล้งอะตอมนะ
จะซื้อทองไปเซอร์ไพรส์
แกล้งว่าไปทำผู้หญิงท้อง คิดดู อะตอมจะมีอาการแบบไหนนะทุกคนนะ
ไม่รู้ผมจะโดนกี่ทีครับ
วันนี้น่าจะโดนหนักๆเลยทุกคนนะ ตามมาด่วนเลย ก่อนไปดูคลิปนะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์
กดซับสไครบ์
และก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ด้วยนะทุกคนนะ
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เต๊ะโทรไปบอกพี่อะตอมให้มาที่นี่ด่วนเลย ไปครับ โทรให้ตอนนี้
โทรเลย
เออ ตามแผน ตามแผน
ฮัลโหล อยู่ไหนอะ ไหน หลบมาบ้านได้ที่ธุระ ด่วนๆ เลย มีเรื่องสำคัญนะ อีบอกมา หลบมา ไม่ปักพิมพ์นี่ มึงมาตา ด่วนๆ ธุระนี่มาตา ยังแหละ อ่ะ ก็มาก่อนนะ ด่วนๆ อย่าแจ้ อย่าแจ้ ยังแหละ มึงมาตา อย่าแจ้ ธุระด่วนๆ นี่ เรื่องสำคัญเนี่ย ยัง มาตา มึงมาตา ว่า ถ้ามึงมาตา เดี๋ยวมึงรู้แต่เดี๋ยว มึงมาตา แหลงต่อหน้า ไม่แหลงต่อหน้า ยังแหละ มาตา ว่าเรื่องสำคัญเลย แค่เนี้ยมาตา ด่วนๆ อย่าแจ้ เป็นไงทุกคน รอ
รอก่อน
ตอนนี้มันซื้อของอยู่ข้างนอกนะทุกคนนะ ตอนนี้เราแค่รอนะ แจ้ยังวะอีดอม ตัวเปลี่ยนวะ โจตังทุกคน เฮ้ย ตัดสาย
ไม่รับ ไม่รับ
ตัดสายครับทุกคน โทรอีกครั้ง ฮัลโหล ไหน อยู่ไหน ว่ามึงอย่าเจ้ แต่ว่าอีตุลาอ่ะ ว่าตุลานี่มึงมาตะ ด่วนๆ เออ กับแกวิทย์ ด่วน
ไม่นานเลย
ผมบอกเลยหาไม่ออกนี่ทุกคนนะ
<laughs>
โอ้ย ว่างี้มานะ
มีอะไร
ตุลา
เรื่อง
แต่มึงสัญญาก่อนนะ ว่ามึงไม่บิดไม่โกรธ
เรื่อง
เออ สัญญาก่อนนะ ไม่บิดไม่โกรธ
เรื่องอะไร
อ่ะ
สัญญาเหรอ
สัญญาก่อน
เรื่อง
เออ มึงสัญญาก่อนเนี่ย ไม่บิดไม่โกรธ
มึงหยอกอะไรกูมานี่
ไม่ มึงสัญญาก่อน
มึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
กูจริงจัง
เรื่องจริง
อะไร
จริงจัง มึงสัญญาก่อนนี่ว่ามึงจะไม่บิด จะไม่โกรธ
อย่าลืมกูกันได้มั่งหมด
เรื่องอะไร
เนาะ เอ้ย อย่ารีบนะ มาอย่ารีบนะ
อะไร
อ่ะ
เรื่อง
แม่บอก
เรื่องอะไรนี่
คิดอยู่ช่วงมัน
มันมีอะไรสองสามวัน ว่าแต่มึงแปลกๆ มึงมีอะไรมึงบอกมาละ
แม่น
บอกมาเลย มีอะไร เรื่องอะไรนี่ อ๋อ บอกมา
แม่บอกเอง เราคิดอยู่ 2-3 วันอะ
เรื่อง
เรารักเองไง
เรื่องอะไร
สัญญา ไม่โกรธกันนะ
เรื่องอะไร
อ่ะ
เรื่องอะไร
นายยังไงถึงเราไปได้
เรื่องอะไร
เราทำลูกเขาท้อง
ฮะ
ทำลูกเขาท้อง
มึงทำลูกเขาท้อง
มากู แล้วก็ตัวเลย
ไม่ มึงทำใครท้อง มึงทำใครท้อง
เด็ก
มึงหยอกกูทุกวัน
ขอโทษ
ออกไป ออกไป
ขอโทษครับ ถ้าหลับไปเยอะมา
กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้ ออกไป ออกไป
ขอโทษ ขอโทษ
ออกไป มึงบอกกูรับได้เหรอ ที่ฉันอยู่กับสามคนมึงมีลูกกัน มึงมีลูกใคร กูรับไม่ได้ มึงออกไป
อะไร
ไอ้ฟุก
อะไรอะ
มันมาทำลูกเขาท้อง
เอา ต้องเบื่อกันนี่ ไม่ปรือ ไม่ปรือ แม่ยัง
มึงออกไป
ทุกคนครับ เราต้องไปเก็บใจด้วย เราต้องไปเซอร์ไพรส์ก่อน เราต้องน่าว่าอาการหนักแหละ นี่ครับ เราจะพาไปหาตอมกันนะครั